สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวเทศบาลตำบลห้วยยอด ท่านสมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาลลูกจ้าง พนักงานครูเทศบาล คณะกรรมการชุมชน คณะกรรมการกลุ่มพัฒนาสตรี ชมรมผู้สูงอายุ อสม. และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2558 นี้ กระผมในนามของปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลห้วยยอด ซึ่งมีหน้าที่ในการรับใช้บำบัดทุกข์บำรุงสุขของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ตลอดจนพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านตลอดจนครอบครัว มีความสุขความเจริญในตำแหน่งหน้าที่การงานรวมทั้งมีความสุขในชีวิตส่วนตัว อีกทั้งในโอกาสที่ ขณะนี้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวรพวกเราเหล่าลูกพ่อหลวงทั้งหลายขอให้ทุกท่านได้โปรดตั้งจิตอธิษฐาน ขอบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราช ขอได้โปรดดลบันดาลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากการประชวรโดยไวทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ อยู่เป็นร่มโพทองร่มโพไทรของประชาชนพี่น้องชาวไทยตราบนานเท่านานขอขอบคุณครับ
เรามาตั้งต้นชีวิตกันใหม่เราผูกใจไว้ไมตรี ประสานน้ำใจเราไม่ให้ราคาตั้งต้นทุกทางอย่างนี้ มา